การอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระเอียมีตัวสะกด โดยใช้ 5 Step อ่านออกเขียนได้ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กระบวนการ 5 Step อ่านออกเขียนได้ เป็นกระบวนการที่ส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียน โดยคิดค้นวิธีการสอนที่สอดคล้องกับบริบทและให้เหมาะสมกับนักเรียน ระดับชั้นป.1 ถึงป.2 ที่เน้นกระบวนการสะกดคำ อ่านคำ เขียนคำ และการแต่งประโยค โดยใช้คำจากง่ายไปหายากและเกี่ยวข้องกับชีวิต มีกระบวนการทั้งหมด 5 ขั้นตอน 1. แจกลูกให้จดจำ 2. อ่านคำย้ำวิถี 3. คัดลายมือซ้ำอีกที 4. เขียนคำบอกทุกชั่วโมง 5. แต่งประโยคเป็นประจำ โดยนำไปใช้กับผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ดังนี้ ขั้นที่ 1 แจกลูกให้จดจำ นักเรียนแต่ละคนออกมาแจกลูกสะกดคำหน้าชั้นเรียน โดยใช้ป้ายสะกดคำ และเพื่อนในชั้นเรียนร่วมกันแจกลูกสะกดคำตาม
อเอียกอเมีย
ขั้นที่ 2 อ่านคำย้ำวิถี ให้นักเรียนร่วมกันอ่านบัตรคำคำที่ผสมสระเอียมีตัวสะกด และให้นักเรียนที่อ่านช้ามาอ่านกับครูผู้สอนแบบรายบุคคล ขั้นที่ 3 คัดลายมือซ้ำอีกที นักเรียนคัดลายมือคำที่ผสมสระเอียมีตัวสะกดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ขั้นที่ 4 เขียนคำบอกทุกชั่วโมง สุ่มนักเรียนจำนวน 5-10 คน ให้คิดและบอกคำที่ผสมสระเอียมีตัวสะกด แล้วนักเรียนในชั้นเรียนเขียนคำลงในสมุดและร่วมกันเฉลยคำตอบ
1 2 3ก๋วยเตี๋ยว เตียงนอน
ขั้นที่ 5 แต่งประโยคเป็นประจำ นักเรียนแต่งประโยค โดยนำคำที่ผสมสระเอียมีตัวสะกดมาแต่งประโยคลงในสมุด เมื่อจบกระบวนการ ผู้เรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระเอียมีตัวสะกดได้ดียิ่งขึ้น โดยทำการทดสอบหลังเรียน จากการเขียนตามคำบอกและการสุ่มอ่านคำเป็นรายบุคคล